5 นักเตะหน้าใหม่ทีมชาติไทย หลังจากที่ได้มีการประกาศรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติจอร์เจียและทีมชาติเอสโตเนีย ในช่วงฟีฟ่าเดย์ในวันที่ 12 และ 17 ตุลาคมนี้ ซึ่งมีนักเตะหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่จำนวน 5 คน ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับ 5 นักเตะหน้าใหม่ เริ่มจากคนแรกที่ถูกพูดถึงได้น่าจับตามองมากที่สุด อย่างอาทิตย์เบิร์ก ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากนครปฐมยูไนเต็ดที่ในฤดูกาลนี้ยิงให้กับต้นสังกัดไปแล้ว 4 ประตู โดยเจ้าตัวย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อเลก 2 ของฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ก่อนที่จะถูกโค้ชธงปรับให้มาเล่นในตำแหน่งตัวรุกทั้งกลางรุกหรือกองหน้าตัวเป้า และเป็นกองกำลังหลักพานครปฐมคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงสนามไป 36 นัดได้ยิงไป 5 ประตู ซึ่งเจ้าตัวยังเคยติดทีมชาตินอร์เวย์รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีมาแล้ว คนที่ 2 เจมส์เบอร์เรดฟอร์ดแบ็คขวาลูกครึ่งไทยอังกฤษจากอุทัยธานี FC ที่เพิ่งย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก ซึ่งอุทัยธานีดึงตัวมาจากวอตติ้ง FC ทีมในเนชั่นลีกเซาท์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งตำแหน่งจริงๆของเจ้าตัวคือแบ็คขวา แต่ก็สามารถขยับมาเล่นในฝั่งซ้ายได้ คนที่ 3 สุเมธีโคกโพ ผู้รักษาประตูจากการท่าเรือ FC โดยเจ้าตัวเป็นชาวไทยแท้ๆแต่ไปเติบโตที่ประเทศเยอรมันตั้งแต่อายุ 13 ปี และเล่นให้กับชุดเยาวชนของสโมสรฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟทีมในลีกรองของประเทศเยอรมัน ก่อนที่จะย้ายมาประเทศไทยในปี 2017 กับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด อีกทั้งยังเคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในยุคของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด ปัจจุบันเจ้าตัวรับบทบาทเป็นผู้เล่นสำรองในถิ่นคลองเตย ซึ่งในฤดูกาลนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสในการลงสนามเฝ้าเสาตัวจริงไป1นัด แทนสมพรยศนายทวารมือหนึ่งที่โดนแบน ในนัดที่การท่าเรือเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 6-1 และนัดล่าสุดที่บุกไปชนะอุทัยธานี FC 5-1 ซึ่งเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแทนสมพรยศที่มีอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 10 คนที่ 4 ยศกรบูรพากองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีจากชลบุรี FC ที่แจ้งเกิดกับทีมชาติไทยในชุดรองแชมป์ซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งเจ้าตัวเริ่มต้นกับสโมสรนอกลีกอย่างกองเรือรบยูไนเต็ด จนพาต้นสังกัดเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 3 และฟอร์มการเล่นไปเข้าตาแมวมองของชลบุรี FC หลังจากนั้นชลบุรีได้ปล่อยเจ้าตัวให้กับสมุทรปราการซิตี้ยืมตัวไปใช้งาน ในฤดูกาลที่ผ่านมาและยิงได้ 7 ประตู ก่อนที่ในฤดูกาลนี้เป็นต้นสังกัดอย่างชลบุรีจะดึงตัวกลับมาใช้งาน และคนสุดท้ายปุรเชษฐ์ทอดสนิทกองกลางตัวรุกจากเมืองทองยูไนเต็ดที่ในฤดูกาลนี้ไม่มีโอกาสได้ลงสนามกับต้นสังกัดแม้แต่นัดเดียวแต่เขาอยู่ในระบบการทำทีมของโค้ชละอิสระศรีทะโล จึงถูกเรียกติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรวมทั้งเอเชียนเกมที่ผ่านมา และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีชื่อติด1ใน 23 ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะยกทัพไปลุยยุโรปครั้งนี้โดยวันที่ 12 ตุลาคมพบกับทีมชาติจอร์เจียและวันที่ 17 ตุลาคมพบกับทีมชาติเอสโตเนีย ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ